ในปัจจุบันนะคะการใช้ชีวิตของเราก็เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะการออกไปทำกิจกรรมต่างๆล้วนแต่ทำให้เราต้องบอกกันตามตรงค่ะว่าในแต่ละคนเราก็จะเจอความไม่มีเวลาในแต่ละบุคคลที่ไม่เหมือนกันนะคะจนบางครั้งอาจจะทำให้เราเนี่ยละเลยหรือว่ามองข้ามในเรื่องสุขภาพไป ตรงนี้นะคะการกินดีอยู่ดี บางคนบอกว่าเป็นเรื่องง่าย บางคนบอกว่าเป็นเรื่องยากนะคะเพราะหลายๆคนค่ะก็เจอบทบาทในหน้าที่การงานนะคะบทบาทในครอบครัว ก็ล้วนแต่มีภาระต่างๆทำให้เราเนี่ยมองข้ามหรือว่าละเลยในเรื่องของสุขภาพไปค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเครียดนะคะการตั้งครรภ์การมีประจำเดือนรวมไปถึงการขาดการออกกำลังกายซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะคะล้วนแต่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นซึ่งอาจจะส่งผลนะคะต่อการเจ็บป่วยในอนาคตรวมถึงการเจ็บป่วยในเรื่องของการเป็นเบาหวานนะคะรวมไปถึงโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมาซึ่งแน่นอนค่ะจะส่งผลเสียกับสุขภาพระยะยาวของเราได้นะคะด้วยความที่กิฟเองนะคะก็เป็น working woman คนหนึ่งทำงานเกือบตลอดเวลานะคะอีกทั้งยังต้องดูแลลูกๆก็เลยต้องบอกตามตรงค่ะว่าจะต้องหา solution นะคะหรือว่าตัวช่วยมาดูแลสุขภาพซึ่งตัวกิฟเองก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญกับทุกคนในครอบครัวและขณะเดียวกันทุกคนก็สำคัญกับเราเช่นกันค่ะ สิ่งที่กิฟอยากจะแนะนำทุกคนนะคะคงหนีไม่พ้นในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะการกินดีอยู่ดีเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะแล้วก็มีวินัยในการใช้ชีวิตนะคะกิฟเลยตั้งต้นพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพนะคะเพราะเราคิดว่าเมื่อเรามีสุขภาพที่ดีนะคะก็จะนำมาซึ่งการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขทั้งตัวเองครอบครัวแล้วก็สังคมต่อไปตรงนี้นะคะเราเองได้ร่วมมือกับทางทีมนักวิจัยแล้วก็แพทย์ที่ปรึกษาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพของผู้คนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวกิฟเองเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าใส่ใจแล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพรูปร่างนะคะเพราะเชื่อว่าการที่เรามีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจใช่ไหมคะในเรื่องของการไปปรากฏตัวตามที่สาธารณะหรือว่าการพูดคุยการทำงานต่างๆซึ่งล้วนแต่ทำให้เกิดความมั่นใจในการใช้ชีวิตค่ะเราจึงตั้งใจพัฒนาสารให้ความหวานนะคะสกัดจากหญ้าหวานธรรมชาตินะคะ Prima Suka Fiber Plus นะคะด้วยความโดดเด่นนะคะในเรื่องของความเป็นออร์แกนิกนะคะโดยได้รับตรารับรอง USDA นะคะอันเป็นตรารับรองทางด้านผลิตภัณฑ์อาหารและความเป็นออร์แกนิกจากสหรัฐอเมริกาตรงนี้ก็บอกได้เลยค่ะว่า เป็นมิตรกับร่างกายแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดในเรื่องของระดับน้ำตาลนะคะผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็คนที่ต้องการดูแลสุขภาพแล้วก็รูปร่างของตัวเองค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะผู้ที่เป็นเบาหวานเนอะถึงแม้ว่าจะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่การดูแลตัวเองนะคะควบคุมปริมาณการรับประทานน้ำตาลนะคะดูแลสุขภาพตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยป้องกันโรคแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นตามมาค่ะ และในที่สุดนะคะเราก็ได้ Prima Suka Fiber Plus นะคะซึ่งประกอบไปด้วยฟรุกโตโอลิโกแซคคารายนะคะและสารสกัดจากหญ้าหวานออร์แกนิกต้องบอกว่าสารสกัดจากหญ้าหวานธรรมชาตินี้นะคะ1ซองนะคะเทียบเท่ากับน้ำตาล2ช้อนชาใช้ง่ายมากเลยค่ะสามารถผสมได้กับเครื่องดื่มร้อนเย็นและที่สำคัญนะคะสามารถพกพาไปไหนก็ได้ทุกที่ที่ต้องการเพราะขนาดซองเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะคะถือว่าเป็นการมอบความสุขให้กับการใช้ชีวิตนะคะเราสามารถยังรับประทานของอร่อยนะคะมีความสุขออกไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะจากประโยชน์นะคะมากมายที่เกิดขึ้นนะคะจากการที่เรารับประทานสารให้ความหวานสกัดจากหญ้าหวานธรรมชาตินะคะก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพที่ดีนะคะเรื่องของการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขจากการรับประทานอาหารดีๆได้อย่างอร่อยนะคะเป็นเรื่องที่ไปด้วยกันได้ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะกิ๊บอยากให้ทุกๆคนนะคะมาดูแลสุขภาพกันนะคะเริ่มด้วยนะคะการออกกำลังกายนะคะไปอย่างละนิดก็ได้ค่ะยังคงทานอาหารอร่อยได้ด้วยการมีตัวช่วยดีๆจาก Prima Suka Fiber Plus นะคะรวมไปถึงฝึกค่ะฝึกในการที่เราจะมีวินัยในการใช้ชีวิตโดยการปรับตัวแบบนี้นะคะไปในแต่ละวันนะคะจนร่างกายเราเนี่ยคือสามารถที่จะปรับตัวได้แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะหวังว่า Prima Suka Fiber Plus นะคะจะเป็นทางออกในการทานหวานเพื่อสุขภาพนะคะอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆที่จะทำให้พวกเรากินดีอยู่ดีค่ะมีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยที่เราไม่ต้องกังวลในเรื่องของระดับน้ำตาลนะคะมาดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองไปด้วยกันค่ะ